สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี Pukaii ค่ะ
สวัสดีพี่ปุ้มครับ
คุณผู้ชมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบ
ครับ
เคยได้ยินคำคำหนึ่งเขาบอกว่านักกีฬาซ้อมหนักไป
ครับ
overtrain
ครับ
พี่ปุ๊กยังคิดเลย ซ้อมหนักก็ต้องดีสิ ซ้อมหนักเกินไปแล้ววันแข่งจริง ๆ มันแข่งไม่ออกเหรอ มันแบบทำให้สิ่งที่ซ้อมมา มันไม่ได้ตามเป้า มีด้วยเหรอ Pukaii
อืมอืม มีครับ มันจะมีอย่างงี้พี่ อยากจะอธิบายทุกคนงี้ มันจะมีคำสองคำเลยที่ให้จำจำเอาไว้นะครับ overtraining อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีมากเกินไป
อืมอืม
กับ overreaching คือพยายามไปให้ได้มากกว่าเดิมที่เราทำได้
อืม
เป็นสิ่งที่ควรจะตั้งเป้าทำมันคนละเรื่องเดียวกัน
อืมอืม
นี่คือหนังสือที่พวกผมที่เป็นโค้ชมาเรียนมาจะเป็นเรื่องนี้เลย overtraining เนี่ย มันมีอาการบ่งบอกนะพี่ แล้วมันมีส่งผลกระทบทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวกับนักกีฬามาก
อืม
overtraining คืออะไร คือทุกคนอ่ะ จะมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไร ต้องการทำให้ดีขึ้น เหมือนเหมือนที่ผมเคยพูดไปว่า
อืม
academic อ่ะ
อืม
มันถูกสอนว่าจำนวนตัวเลข
ยิ่งมาก
ที่ ที่มาก แปลว่ามีมูลค่ามากกว่า
อืม
มันก็จริง จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ร่างกายเรามันไม่ไหว
อย่างอาการที่มันบ่งบอกอย่างเงี้ยแต่ละชนิดกีฬามันจะมีส่วนคล้ายกันไหมมันจะมีเหมือนกันไหมหรือมันจะยังไง
ทุกกีฬาเหมือนกันเลยเพราะเราคือมนุษย์
อืม
คือกีฬามันอะแตกต่าง แต่ก็มีความเหมือนกันค่อนข้างเยอะ
อืม
ในทุกกีฬานะ
อืม
เราจะมี symptom อย่างหนึ่งคือการที่ overtrain เนี่ยมันจะทำให้ระบบ immune system อะหรือภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานไม่ได้เต็มที่มันหนักเกินไป มันก็จะแน่นอนเกิดอาการแบบพวกมีไข้เบาๆ ตัวร้อน น้ำมูกไหล เพราะว่าร่างกายมันแบบใช้งานหนักเหมือนเครื่อง overheat เนี่ยพี่
อืม
มันก็จะไม่สามารถจะต่อสู้ คืออย่าลืมนะในอากาศที่เราเดินอยู่เนี่ย
อืม
มันก็มีเชื้อโรคต่างๆนู่นนี่นั่นอยู่อะพอมันมากระทบตอนที่เอ่อ
ค่ะ
immune เราตกเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราอะรับเชื้อตัวนั้นได้ทันทีแล้วเราสู้มันไม่ไหว
อืม
อาการพวกนี้ก็เป็นหนึ่งในอาการที่บอกเลยว่าตอนนี้ร่างกายเราอ่อนแอ
อืม
overtrain ก็จะเกิดขึ้น
อืม
กลางคืนเกิดร้อนๆเหงื่อแตกวูบๆปวดตัวนอนนอนไม่ได้ พักผ่อนไม่ได้
อืม
มันเหมือนเครื่อง overheat อะพี่ มันมันไม่สามารถที่จะพักได้ทันทีอะมันก็คือมันถูกทำเกิน มันมีคือการซ้อมเนี่ยมันทำให้เกิดเขาเรียกว่า microscopic tear ก็คืออาการบาดเจ็บเหมือนแบบฉีกเล็กๆอ่ะ
อืม
ในระดับ microscopic microscopic ก็คือกล้องจุลทรรศน์อ่ะ
อ๋อเล็กมาก
เล็กมากทั่วทุกบริเวณที่เราฝึก จริงๆมันเป็น stress อย่างหนึ่งมันเป็นการ ฝืนอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆอะร่างกายเราบาดเจ็บอยู่ แต่ถ้ามันมากไปเรื่อยๆเนี่ยคือร่างกายมันซ่อมไม่ทันไง
อืม
พอมันซ่อมไม่ทันปุ๊บวันรุ่งขึ้นที่เราจะไป
อืม
perform มันก็จะได้ต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีหลากหลายอาการมากอย่างที่ผมบอกนอนไม่ได้ร้อนมีอาการร้อนหนาวคือเรื่องมันมีคือถ้าถ้าจะให้อธิบายเป็นวิชาการเลยผมว่าคุณผู้ชมคงจะรำคาญและน่าเบื่อมากมันแต่มันมีเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวข้องด้วยไงพี่
อืม
การที่ร่างกายไม่สามารถ ซ่อมแซมร่างกายได้ทัน ฮอร์โมนนู้นก็ต้องผลิตเพื่อมาซ่อมแซมร่างกายแทนที่จะเอาไปบำรุงร่างกายซ่อมแซมกับบำรุงมันก็คนละเรื่องนะพี่อ่า
อืมอืม
หรือถ้าเป็นแบบผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่าเอ่อ female athlete triad ก็คือการขาดของช่วงประจำเดือนไปเลย
อ่า
มันส่งผลกระทบขนาดนั้นเลย
อืม
ซึ่งมันอันตรายมากจริงๆแล้วกระดูกพรุนอะไรพวกนี้มันคือเกิดจากสิ่งนี้ได้หมดเลยนะ
อ่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดจุดเนี้ยที่เรา train มาอยู่ทุกวันเนี่ยแต่ว่าสมมุติว่าหนึ่ง week หนึ่งสัปดาห์ก่อนการแข่งขันอย่างเงี้ย
อืม
เรา train หนักขึ้นแต่เราจะรู้ได้ไงว่ามันถึงจุดที่แบบเฮ้ยมันหนักเกินไปแล้วคืออาการทางร่างกายที่มันจะฟ้องออกมา
ร่างกาย ร่างกายเพลียเพลียมากเพลียมากเพลียมากไม่ไหว
อืม
มันต้อง drop ลงมา คือเราจะชอบอย่างนี้
อืม
ทิมขึ้นอย่างนี้เป็นกราฟเพราะเราดูกราฟหุ้นตลอดถ้าหุ้นขึ้นดี
เออ เออ เออดิ่งเลย
มันต้องงี้แต่ของเราอะถ้ามันเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันติด plateau อย่างเงี้ยแล้วมันเริ่มลงเงี้ย
อืม อืม
แสดงว่าเนี่ยมันอาจจะ overtrain เกิดขึ้นได้แล้วก็ร่างกายอย่างที่บอกไปอาจจะมี
อืม
ป่วยนิดๆมีไข้นิดๆรู้สึกไม่พร้อมรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลาร่างกายไม่มีแรงอะไรเงี้ย
อืม
ประจำเดือนขาดของของผู้หญิงก็เกิดขึ้นได้
ก็คือส่งผลต่อฮอร์โมนถ้าอย่างนั้นแนะนำก็คือสมมติว่าในมุมในมุมเอ่อในมุมโค้ชในมุม training อย่างเงี้ยเขาแนะนำยังไงการแก้อาการแบบนี้หยุดเลยเหรอ
จริงๆมันต้องวางแผน
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าเป็น overtraining ควรพัก
พักเลย
อาจจะพักสมมุติปกติต่ออาทิตย์เนี่ยมันมีการแบ่งพักอยู่แล้วคุณอาจจะต้องแบ่งพักเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็เพิ่ม intensity เนี่ย น้อยให้มันน้อยเขาเรียกว่าลดไม่ใช่เพิ่มลด intensity เนี่ยลงมาเออ
แล้วมันจะไม่ส่งผลให้ performance ของเราในวันแข่งมันแย่ลงหรอ
มันเป็นเกมยาวพี่
อืม
นักกีฬาคือเกมยาวมันไม่ใช่เกมสั้นแบบ อาทิตย์นี้เท่านั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราวางแผนว่าเพิ่ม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 อย่างเงี้ยอย่างเดียวเราเป็นมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าจะ train ให้หนักก็ต้องหนักต่อเนื่องหนึ่งเดือนสองเดือน
แต่จริงๆเรื่องแบบนี้ผมพูดตรงนะต้องใช้
อืม
expert เข้ามาช่วย ถ้าไม่มี expert เราไม่มี experience เรื่องพวกนี้เราเราไม่มีวันรู้หรอกมันเป็นวิทยาศาสตร์ลึกอ่ะอันนี้พูดจริงมันเป็นวิทยาศาสตร์ลึกนะ
อืม
คือระดับหมอระดับเอ่อ strength coach อะไรพวกนี้
อืม
หรือ เอ่อพวกแบบ physio หรือพวก athletic trainer เขาจะเรียนพวกนี้มาชัดเจนเขาจะเห็นเห็น แต่ด้วยความที่เราเป็น competitive นักกีฬาพี่
อืมอืม
มันก็จะคิดว่าต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งมันมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วท้ายที่สุดนะจะเกิดอาการบาดเจ็บเพราะร่างกายไม่ไหว
อืม
พอร่างกายไม่ไหวปุ๊บเนี่ยมันก็จะ overuse อะ
ใช้งานมากเกินไป
เออ เอ็นเอินอะไรพังหมดอะ
ปูไข่เองถามประสบการณ์ตัวเองเคยมีไหมเคยมีแบบการ overtrain ไหม
เป็นบ่อยเพราะว่า เพราะว่า
ขนาดรู้ยังเป็นบ่อยเลย
ไม่ตอนเด็กๆไม่รู้ก็ตอนผมเป็นนักกีฬาผมเป็น
เออ
teenage ผมอายุสิบผมติดทีมชาติก็สิบหก
วัยรุ่น อืม
ไม่รู้หรอกในวันนั้นอ่ะ
อืม
ก็จะรู้สึกว่าทำไมมันแบบเหงื่อแตกเยอะจังเลยตอนนอน
อ๋อเหรอ
นอนไม่ได้วะทำไมมันแบบก็นึกว่าแล้วพอไปถามครูสมัยก่อนก็เหมือนเดิมอ่ะเอออย่ามาออนเข้าใจป่ะพี่มันก็จะความรู้ผิดๆอ่ะ
เข้าใจ เข้าใจเอ็นดู
เออ
อ๋ออ๋อมีแบบนั้นบ่อยๆแล้วเมื่อกี้ปูไข่พูดคำหนึ่ง overtrain คำหนึ่งแล้วก็คำว่า overreach
overreach ก็คือเป้าอ่ะเป้าของนักกีฬามันควรจะเป็นอย่างนั้นเช่นมันต้องมีการวัดไงผมถึงบอกว่าการเป็นนักกีฬาที่ดีมันต้องมีการวัดตลอดเวลา test อะหรือว่าการไปแข่งเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
test ว่า
อืม
เรามี progress ที่มากขึ้นสมมติอ่าวันนี้พี่ปุ้มวิ่งห้ากิโลด้วยความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่จบที่สามสิบนาทีในห้ากิโลเนี่ยสามสิบนาทีพี่ปุ้มซ้อมไปสักอาทิตย์หนึ่งอะพี่ปุ้มควรจะแบบตั้งเป้าหรือพยายามฝึกเพราะถ้าโปรแกรมมันดีพอมันดีจริงแล้วมันถูกต้องจริงอะพี่ปุ้มจะต้องวิ่งได้ต่ำกว่าสามสิบนาที
อืม อืม
จะห้าวิสิบวิยี่สิบวิผมไม่รู้อะแต่มันจะต้องได้นั่นคือ
อืม ดีขึ้น
แล้วนั่นคือการดันตัวเองไปให้ได้มากขึ้นกว่าที่ปกติเราทำได้อีกนิดนึง
อืม อืม
คือ small margin นะพี่ไม่ใช่แบบ big gap เงี้ยนะ
อืม
นั่นแหละ overreach ก็คือเราต้องพยายาม overreach overreach ให้ไปได้มากขึ้นอีกนิดนึงไปได้มากขึ้นอีกนิดนึงแต่ถ้า overreach แล้วมันมากเกินไปเนี่ยมันกลายเป็น overtrain
อื
เป้าของนักกีฬาเอาแค่
ม
overreach ก็คือดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเสมอแค่นั้นพอ
อืม อ
ทีละเล็กทีละน้อยแต่ไม่ใช่แบบโดดข้ามไป
ืม อืมกำลังจะ อืม
เช่นอ่ะถ้าถ้านักมวยเห็นคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ train ยังไงแล้วเรามา train บ้าง
อืมอืม อืม
มันคนละเรื่องกันนะพี่
อืม
คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์คือคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ไม่รู้อะพี่แสนชัยก็คือพี่แสนชัยอะมันมันคนละคนกันมันแต่ละคนมันต้องมีโปรแกรมเป็นของตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็เอามาปรับคือโปรแกรมที่ได้มาบางทีในระหว่างวันมันต้องมามาปรับด้วยนะพี่อย่างพวกผมอะถ้าเป็น strength coach ผมก็ต้องถามพี่ว่าพี่นอนพอไหม
อืม
อ่าแย่ดีดีมากพี่นอนมาความรู้สึกแบบไหน
อืม
พี่กินมาดีไหม
อืม
แย่กลางๆดีมากพี่กินมาวันนี้พี่รู้สึกว่าการกินของพี่เป็นแบบไหน
อืม
แค่นี้มันก็ส่งผลแล้วว่าวันนั้นอะสมมติว่าพี่อาจจะต้องวิ่งสิบห้าโลสมมุติเพราะว่าจะบอกพี่ปุ้มไม่เอาวันนี้พี่นอนมาไม่ดีวิ่งมาไม่ดีเราเปลี่ยนมาเป็นลด intensity มันลงมาหน่อยไหมพี่อาจจะต้องวิ่งแค่สิบโลแล้วก็อาจจะเป็นเพสที่ช้าลงพี่จะได้แบบค่อยๆ clearing สภาพร่างกายของพี่ที่มันแบบไม่พร้อมอะแต่อย่างน้อยก็ได้ฝึกฝนต่อไปด้วย
อืม
แต่ไม่ได้ทิ้งมันเลยสักทีเดียวมันมันมันปรับเปลี่ยนได้พี่
อืมดีนะครูที่เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสพี่ก็จะถามว่าวันนี้นอนมาดีไหมครับ
อืม
วันนี้กินมาโอเคไหมพี่ถามว่าเออทำไมเขาต้องถามอะไรแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง
อืม มันมีผลมากเลยพี่
มันมีผลกับการออกแบบโปรแกรม
มหาศาล แต่คราวนี้ถ้าเป็นนักกีฬามันจะไม่ได้เป็นเหมือนแบบ
อืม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 
fitness trainer อย่างนี้นะ
อืม
fitness trainer มันเป็นแบบ week ต่อ week อะไรเงี้ยว่านักกีฬามันเป็นแบบ
อืม
year year plan เลย year plan มันต้องมีแบบเขาเรียก macro cycle meso cycle แล้วก็ micro cycle เราเราต้องมีแบบอย่างนั้นเลยว่าเอ่ออีกกี่เดือนเราจะแข่ง เราต้องมีร่างกาย peak ที่ตรงไหน จุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน เราต้องไปเสริมตรงไหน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  เราต้องมีการ test ก่อนที่จะไปแข่งช่วงหนึ่งว่าเนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้ว มันได้ตามเป้าที่เราคิดไหม ถ้าไม่ได้เราต้องไปแก้ยังไงอย่างนี้ มันมันจะซีเรียสกว่านี้
แล้วแต่ละมันจะมีไหมวันมีบอกไหมว่าอันนี้อาจจะรวมๆเนาะคือสมมุติว่านักกีฬาไม่ว่าจะกีฬาประเภทไหนก็ตามเนี่ยสมมติว่าจะถึงวันแข่งวันเนี้ยควรนับถอยหลังไปว่าคุณน่ะจะต้องซ้อมเท่าไหร่หรือช่วงจุดพีคเนี่ยมันจะประมาณเท่านี้
มีมันมีอยู่แล้วพี่มันมีอยู่แล้ว
แล้วมันเหมือนกันไหมแต่ละชนิดกีฬามันใกล้เคียงกันบ้างไหม
ไอ้ก่อนวันแข่งจริงๆเลยมันจะใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ว่าในวิธีการของแต่ละกีฬาจะไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเป็นวิ่งเราจะผมผมขอใช้วิ่งแล้วกันเพราะผมว่ามันมันกว้างสำหรับคนไทยในวันนี้ก็คือมันจะมีช่วงเขาเรียกว่า
ค่ะ
taper ก็คือลดการซ้อมปริมาณการซ้อมลงมาเพื่อใกล้วันแข่งเพื่อให้ร่างกาย recovery ได้ทันแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในวันแข่ง
อืม อืมอืม
ใช่แต่ว่าสมมุติว่าเป็นกีฬาอะไรดีอะกีฬาอ่ะสมมุติเป็นกีฬารักบี้แล้วกัน
อืม
รักบี้มันอาจจะต้องมียกหนักวันหนึ่งในกลางอาทิตย์แบบหนักมากเลยพี่แต่ขอทีเดียวเลย
อืม
เพื่อให้แรงมันยังคงอยู่ peak performance มันยังอยู่แต่จำนวนครั้งมันน้อยมาก
อืม
คือให้มันคงสภาพแรงอันนั้นไว้ได้เพื่อในวันจริงอ่ะเขาอาจจะต้องใช้การ sprint ที่แบบเป็นแรงกระชากแล้วมันไม่หายไปเพราะในในคือเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับโอ้โห
วิทยาศาสตร์
เออมันยากเลยมันคือมันการใช้พลังงานจากการที่เอาเอนไซม์ในร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นพลังงานอะ
อืม
ในแต่ละพลังงานเนี่ยมันก็จะใช้กับ movement ที่ไม่เหมือนกันเออเพราะฉะนั้นมันมันคือคือต้องให้มันเหมาะสมกับสิ่งนั้นนะ
อืม แต่เอาเป็นว่าตรงเนี้ยอ่ะเราได้ข้อมูลจาก Pukaii แล้วว่ามันมีคำว่า overreach กับคำว่า overtrain สิ่งที่เราควรโฟกัสเนี่ยคือคำว่า overreach
ครับ ครับ overreach ก็คือพัฒนาให้ได้ดีกว่าเดิม
อืม ดีกว่าเดิม
ใช่แต่คนส่วนมากจะไม่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันมันเกินไปแล้วก็กลายเป็น overtrain เพราะฉะนั้น
อืม
symptom ที่มันบอกร่างกายเราบอกว่าเราไม่ไหว
อืม
หลายๆครั้งเราต้องฟัง
อ่าอย่าเถียงร่างกายตัวเองอย่าฝืน
ใช่ส่วนมากบาดเจ็บเนี่ยเกิดจากเรื่องนี้เลย
อืม
ไม่ฟัง
อืม
ได้
อืม
ได้ได้ดิหรือเพื่อนรอบข้างเฮ้ยได้ดิวะพี่สังเกตไหมอันนี้จริงๆพี่พี่ดูข่าวนี่นี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนเราเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนรอบข้างเราเป็นยังไงเนี่ย อืม
ในฟิตเนสอ่ะมันมีคนเคยแบบ squat แล้วเสียชีวิตไปเพราะไอ้เรื่องโง่ๆแบบนี้เลยนะ
อืม
เฮ้ยเอาดิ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 ได้ไหว
อืม
คำถามคือรู้ได้ไงว่าเขาไหวอะ
อืมอืมอืม
แล้วเขาแบบ squat ปุ๊บแล้วก็
อืม
ตรงนั้นเลย
เหรอ
คำถามคือไอ้พวกที่บอกไหวสักคนเคยไปเลี้ยงพ่อแม่เขาไหมนะ
อืมอืม โอ้ยโอ้ยอ่ะสรุปก็คืออย่าไปฝืนร่างกายตัวเองทุกอย่างมันบอกได้
ฟัง ร่างกายมันมันมันบอกเราเนี่ยจริงๆโดยหลักการและเหตุผลแล้วถ้ามีความรู้เพียงพอเนี่ยมันมันบอกแล้วว่าตอนนั้นอะเราอยู่ในช่วงไหนเราต้องทำอะไรต่อ มันถึงต้องมีการเรียนทางนี้โดยเฉพาะไงพี่แต่คือคนมันมักจะเชื่อว่ากีฬามันสำคัญแค่
อืมอืม
cueing
อืม
ซึ่งจริงๆมันสำคัญเพราะว่ามัน break down ให้ง่ายที่สุดและสามารถใช้ได้ในทันทีที่ได้ยินแต่ถ้า
อืม
cueing อันนั้นอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ย
อืม
มันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายแล้วก็ มันมากกว่าที่ ผมจะพูดยังไงดีอะที่มันจะเป็นสรุปง่ายๆก็คือเอาง่ายๆคนที่ถูก
อืม
บอกโดยโค้ชมืออาชีพอะ
อืม
ส่วนมาก จะมีอายุการเล่นได้ยืนยาวกว่ามาก
อืมอืม
นักกีฬาส่วนมากที่จะต้องหยุดเล่นไปกลางคันเนี่ยส่วนมากจะเกิดจาก overtrain นี่แหละแล้วก็ไม่หยุดแล้วก็ไม่หยุดแล้วก็ไม่หยุดเพราะมากแปลว่าดีสำหรับเขา
อืม
เขาลืมคิดไปว่ามันมีคำว่ามากกำลังดีด้วย
เออมากกำลังดี
นะครับมากกำลังดีและดีได้อีกหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าคนส่วนมากจะคิดแบบ
อืม อืมอืม
ด้านเดียวมิติเดียวเลย
อืม
มากแปลว่าดี
อืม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 
หนึ่งครั้ง กับพันครั้งพันครั้งต้องดีกว่าหนึ่งครั้งเสมอ
อืม
แต่ถ้าหนึ่งครั้งอย่างเข้าใจ
อืม
กับพันครั้งที่ไม่เข้าใจอะไรเลย
อืม
มันอาจจะมีผลใกล้เคียงกันก็ได้นะ
อืมอ่ะรู้เรื่องอย่าเกินอย่าเกินและอย่าฝืน
อย่าเกินและอย่าฝืนใช่
จนเกินไป อืม
คือมันมันมีแหละครับแต่ว่าอยากจะให้ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้การดูแบบนี้มันมันมันมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือเรามีเวลาจำกัด
อืม
แต่การไปอ่านหนังสือเรียนรู้เพิ่มเติมมันเองเนี่ย
อืม
แล้วพยายามทำความเข้าใจจริงๆอ่ะมันจะได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะเพราะยังไงหนังสือมันจะให้รายละเอียดที่สมบูรณ์กว่าเสมอ
อืม อืมเอาหรือว่าอยากจะมีอะไรอยากจะถามหรือถ้าเกิดแบบอยากจะให้ทางปูไข่เนี่ยมาแกะมาอธิบายอะไรโดยละเอียดก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
โดยละเอียดเลยพี่
โดยละเอียดเพราะคนนี้คือว่าเขานั่งอ่านหนังสือตลอดคุณผู้ชมนั่งอ่านหนังสือนั่งติว
โดยละเอียดนี่อ่านเป็นเดือนนะพี่
คือโอ้โห ถามได้คนนี้เขาแค่ข้อมูลแน่นเลยแน่นอนอ่ะคอมเมนต์มาได้นะคะอ่ะ อี พี นี้เท่านี้
ครับผม
นะพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ